สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤศจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม เป็นการดูดวงไพ่ยิปซีของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 Apo Astro 75 ขอเป็นตัวแทนจับไพ่กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไหนดีไหนใช่เก็บไปเป็นกำลังใจ เป็นกัลยาณมิตร คอยแนะนำพูดคุยสิ่งดีๆให้แก่กัน เตือนกัน แต่ถ้าไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยผ่าน อย่าไปคิดมากนะคะ ถือว่าเป็นการดูเพื่อให้กำลังใจกัน ไพ่ไม่ได้เป็นทุกสิ่งของชีวิตเรา เราคือผู้ที่กำหนดชีวิตเราเอง มาดูค่ะ ไพ่ตัวตนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ของชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนเปิดออกมาบอกว่าชีวิตชาวพิจิกตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตรู้สึกว่ามันผ่อนคลายค่ะ เดือนพฤศจิกาเดือนนี้ชาวราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 มันเป็นเดือนแห่งความผ่อนคลาย มันเป็นความรู้สึกที่ ตัวคุณเองก็ไม่เคยรู้สึกผ่อนคลายอย่างนี้มาก่อนอ่ะ มันเหมือนกับจังหวะโอกาสชีวิตของคุณมันจะได้พักผ่อน แล้วก็ได้รอรับผลตอบแทน หรือสิ่งที่คุณได้ทำเอาไป ได้ทำไป อะไรก็ตามที่คุณให้ใครไป ทำอะไรไป ลงทุนไป ลงแรงไป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ มันกำลังจะส่งผลกลับมาทำให้คุณสบายใจขึ้น และมีความผ่อนคลายมากขึ้น ในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ของชาวพิจิกเนี่ย มันเป็นความรู้สึกอิ่มเอม สบายอกสบายใจ มันเป็นอารมณ์ล้วนๆเลยค่ะ เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าตัวเองต้องผ่อนคลายบ้างแล้วแหละ จากที่คุณกดดันมากๆ ชีวิตของคุณมันหดหู่มาหลายเดือนหลายปี มันเป็นความรู้สึกที่ทุกข์ทรมานมานานน่ะ แต่ตอนนี้คุณรู้สึกปล่อยวางได้ ปลงได้ เข้าใจกับทุกสิ่ง และตัวคุณก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองกลับคืนมา ความสดชื่นสดใสจะกลับมาหาคุณค่ะ อารมณ์ล้วนๆเลยค่ะ เดือนนี้เป็นความรู้สึกนึกคิด ความรู้สึกสบายใจ และตัวคุณเองก็จะทำตัวคุณให้เป็นคนที่มีความสุข คุณจะกลับมามองตัวเองว่าสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนั้นมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณจะได้รับตอบแทนไหม และคุณจะสบายใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปมาก และคุณจะไม่กังวลใจอะไรอีกแล้ว คุณจะรู้สึกว่าควรจะกลับมามองตัวเอง แล้วก็ให้ชีวิตกลับคืนมาเป็นตัวคุณเองมากขึ้น ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณผ่อนคลายที่สุดแล้วค่ะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะให้เวลากับตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น ชีวิตคุณจะมีอารมณ์ที่แบบเป็นศิลปิน เป็นอารมณ์แบบชิล อารมณ์สบายๆขึ้นค่ะ จากที่คุณไม่เคยได้สบายอย่างเงี้ย คุณรู้สึกความสบายมันก็มีให้คุณได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ผ่อนคลายมาก จงตั้งสตินะคะ อยู่กับความสุขที่คุณมี อยู่กับสิ่งดีๆที่คุณมี แล้วคุณก็จะมีความสุขอิ่มเอมแบบนี้ไปอีกนานเลยค่ะ มาดูค่ะว่าหน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่การงานของชาวพิจิกค่อนข้างที่จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยอะเหมือนกันงานการเนี่ยมันมีรอบด้านเลยค่ะที่จะต้องแก้ไขหรือที่จะต้องมุ่งหน้า มีแผนงานเยอะมากเลยค่ะ มีงานที่ต้องมุ่งแล้วก็ลุยชน มีอุปสรรคที่จะต้อง เข้ามาอยู่เหมือนกันเยอะเหมือนกัน แต่งานของคุณเป็นงานด่วนงานเร่ง งานที่จะต้องทำให้มันสำเร็จ งานที่คุณจะมุ่งมั่นเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จถึงแม้ความสำเร็จนั้น มันจะรู้สึกว่าริบหรี่เหลือเกิน แต่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่พร้อมที่จะลุย ต่อให้อุปสรรคหนักแค่ไหนงานยุ่งแค่ไหน คุณมีความรับผิดชอบที่จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ และตัวคุณเองพร้อมที่จะพุ่งชนมากเลยค่ะ แต่คุณต้องตั้งสตินิดนึงนะคะทำอะไรรอบคอบเป็นอันดับแรกเลยค่ะ รอบคอบแล้วคุณจะพิจารณาได้ว่างานไหนสำคัญ งานไหนเด้ง งานไหนด่วน งานไหนที่ควรจะเคลียร์ เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างมันเข้ามารุมหาคุณมากเลยค่ะเดือนนี้ แล้วคุณก็พร้อมที่จะสู้มากเลย เพราะฉะนั้นคุณมีพลังดีๆที่จะสู้ คุณมีแสงสว่างนำทางชีวิต คุณมีอุปสรรคอะไรคุณก็จะไม่ท้อแล้วค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีพลังเต็มมากเลยค่ะ งานหนักงานด่วนอะไรก็แล้วแต่เหอะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าทำแล้วทำได้ด้วยกำลังใจกำลังกายให้สุดกำลังใจของคุณค่ะ แล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จ เดือนนี้สู้นะคะ สู้และเพื่อสู่ความสำเร็จ หน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่มันหนักหนาแค่ไหนก็ตาม แต่คุณจะผ่านมันไปได้ และคุณจะมีพลังที่ดี และเป็นคนที่โดดเด่นมากในเรื่องหน้าที่การงานค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างทางด้านการเงินเตือนสติหน่อยนะคะ มีไพ่เตือนคุณมาแล้วค่ะว่าให้คุณใช้เงินอย่างมีสติเลยค่ะ มีคนแนะนำคุณอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้เงินหรือลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่เขามีวิธีมาบอกกล่าวคุณให้คุณใช้เงินให้รอบคอบ หรือคุณจะแบ่งสรรปันส่วนให้ใคร เดือนนี้คุณได้เงินมา คุณควรจะสรรให้เหมาะสมนะคะ คุณเป็นคนใจดีอยู่แล้วอะรักคนอื่นอยากให้คนนู้นคนนี้มีความสุข อยากให้คนทุกๆคนเหมือนๆกันเลย มีเงินเข้ามาเท่าไหร่คุณก็ให้หมดสุดตัวเลย คุณพร้อมที่จะให้เขามากเลยอะแต่คุณต้องตั้งสตินะคะ จะให้ใครก็พิจารณาให้ดีรอบคอบก่อน เพราะว่าการเงินของคุณน่ะ คุณได้มาเท่าไหร่คุณก็ทุ่มให้คนอื่นหมดสุดตัวเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณตั้งสติก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปหรือจะลงทุนอะไรกับใคร ต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่าเขาลงทุนแล้วสามารถที่จะต่อยอดที่จะสามารถบรรลุเป้าหมายได้จริงๆ หรือแค่เอาไปละลายแม่น้ำเล่นแค่นั้น คุณดูให้ดีนะคะ จะแบ่งสรรปันส่วนให้ใครก็แบ่งให้ชัดเจน อย่าจับปลาสองมือ อย่าให้รักพี่เสียดายน้อง จะให้ใครก็ตัดสินใจให้ ให้ก็แล้วไม่ต้องเสียดาย แต่ให้ด้วยสติ อย่าให้ด้วยความลุ่มหลง คุณต้องมีสติในการใช้เงินใช้จ่ายอย่างรอบคอบค่ะเดือนนี้ มีเงิน มันเงินเข้ามามีค่ะ แต่เหมือนก็มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือให้คุณต้องใช้จ่ายหยิบยื่นและแบ่งปัน คุณจะต้องมีข้อเสนอก่อนนะคะว่าเอาไปลงทุนหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องได้ผลตอบรับกลับมาแบบนี้ แล้วคุณถึงจะยอมช่วย หรือไม่คุณก็ต้องมีสติในการให้เขาว่าให้ไปแล้วเท่านี้ ก็ต้องรู้จักพอ แล้วก็ต้องรู้จักขวนขวาย ไม่ใช่คุณคอยแต่อวยหรือให้เขาไปโดยที่แบบเปล่าประโยชน์อะ คุณต้องให้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาด้วย และไม่ทำให้เขารู้สึกว่าลืมตัวไปว่าจะขอเท่าไหร่ขอเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ถ้าคุณมีหนี้ใช้ไปได้หมดใช้ไปเลยค่ะ เดือนนี้มันจะทำให้คุณเคลียร์หนี้ได้ด้วยซ้ำไปค่ะ ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการดีค่ะ ถ้าคุณจะเคลียร์หนี้ แต่ถ้าใช้เงินโดยสุรุ่ยสุร่ายก็ระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าตั้งสติว่าอยากจะลงทุน อะไรที่มันคิดว่าลงทุนแล้ว คุณน่าจะได้ผลตอบแทนคุณค่อยลงทุนนะคะ รอบคอบในการใช้เงินหน่อยนะคะ เดือนนี้ มาดูค่ะว่าครอบครัวความรักเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวความรักเนี่ยเหมือนมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาหลายๆด้านนะคะ เหมือนคุณกำลังหนักใจกับครอบครัวอยู่เหมือนกัน ความรักมันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจอะ คุณคิดไม่ตกอะว่าคุณจะเลือกทางไหนหรือคุณจะแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ย บางอย่างมันทำให้คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้อะ ใจคุณน่ะมันสับสน คุณอยากจะช่วยทุกคนหมดเลยอะ แต่ว่าตัวคุณเองอะก็ยังกลุ้มใจอยู่เลยอะ ตัวคุณเองก็ยังแค่เอาแค่พอตัวเลย แต่คุณยังดี ยังมีคนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่ ยังมีคนอยู่เคียงข้างคุณ จะเป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักหรือเป็นสามีหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นกัลยาณมิตรอะไรก็ตาม เขาจะอยู่ช่วยคุณค่ะ เขาจะไม่ห่างคุณเลย เขาจะให้กำลังใจคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไร ความรักจะเป็นยังไง เขาก็จะคอยแบบให้กำลังใจคุณเสมอ ครอบครัวจะรู้สึกว่าเรียกร้องหรือทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวว่างั้นเถอะ ก็มันจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรคุณก็จะทำให้ครอบครัวให้ได้ แต่ทีนี้ปัญหาหนักมันก็ทำให้คุณกลุ้ม บางครั้งคุณแก้ไขปัญหาให้ทุกคนไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางบ้างนะคะ กลับมารักษาตัวเองบ้าง รักษาใจตัวเองหน่อยค่ะ แล้วคุณจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ แต่คุณก็ต้องรักษาตัวคุณให้เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง และมีประสิทธิภาพที่จะดำเนินชีวิต ดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขด้วยเช่นกัน ไม่ใช่คุณทุ่มเทคนอื่นแล้วสุดท้ายคุณก็นั่งกลุ้มอกกลุ้มใจ ในครอบครัวของคุณยังมีคนเข้าใจคุณอยู่ค่ะ บางทีคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในทันทีทันใดคุณก็พูดคุยกันค่ะ การเจรจาการพูดคุยการปรึกษาครอบครัวจะทำให้ คลี่คลายปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ได้ หรือปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัวเนี่ยรีบพูดคุยเจรจาค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากเลยค่ะ ที่คุณจะเข้ามาปรับความเข้าใจครอบครัว ถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรกันเนี่ยปรับความเข้าใจค่ะ มันจะมีทางออกที่ดี เพียงแต่คุณอย่านิ่งดูดายกับปัญหาที่เกิด และคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรค หรือความขัดแย้งในครอบครัวได้ สิ่งต่างๆก็จะกลับมาคลี่คลายและจะมีความสุขในครอบครัวขึ้นมาอีกครั้งนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่เตือนให้ระวังอะไรบ้าง ไพ่เตือนให้ระวังการที่คุณได้เงินมามาก คุณก็จะอยากจะใช้จ่ายมาก ด้วยความเหนื่อยล้าอะไรทั้งหลายแหล่ด้วยความที่คุณน่ะทำทุกอย่างสุดตัวแล้วอะแล้วคุณที่เป็นคนที่เป็นคนเก่งอะเพราะฉะนั้นการใช้เงินครั้งเนี้ยคุณได้เงินมาเยอะเลยนะครั้งเนี้ยคุณจะมีเงินน่ะคุณเป็นคนที่มีเงินนะเดือนเนี้ยเป็นคนที่มีเงินเลยแหละเงินเยอะเงินเยอะเพราะอำนาจตำแหน่งบารมีของคุณน่ะที่คุณทำอยู่อะคนไว้เนื้อเชื่อใจคุณน่ะให้เงินคุณเยอะมากเลยแต่คุณก็เป็นคนที่ ต้องจ่ายเยอะเหมือนกันมีภาระที่ต้องดูแลมีภาระที่ต้องจ่ายคุณจะต้องจ่ายเงินเยอะมากเลยเดือนนี้คุณระวังเรื่องเงินหน่อยนะเงินเข้ามาเยอะแต่เงินของคุณน่ะก็ต้องใช้จ่ายจัดสรรปันส่วนแบ่งปันหรือทำอะไรให้กับคนที่เขารอคอยความหวังจากคุณน่ะคุณเป็นเหมือนตัวหลักในการที่จะหาเงิน ทำอะไรก็เป็นคุณที่จะต้องจัดการทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณจะมีความหนักใจเรื่องเงินนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นระวังการใช้จ่ายเรื่องเงินนิดหนึ่งถ้ามีก็เก็บไว้บ้างเพื่อตัวเองและรักษาสภาวะจิตใจของตัวเองให้ดีระวังการใช้จ่ายเรื่องเงินนิดหนึ่งแต่มีเงินไหมมีถือว่าโชคดีมีเงินเข้าแต่ว่าภาระหน้าที่ที่ต้องจ่ายเยอะไหมเยอะแต่ถ้าจ่ายแล้วมันจบปัญหาได้มันคลี่คลายทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ก็ทำไปค่ะแล้วคุณก็จะมีความสุขแต่คุณระมัดระวังนิดหนึ่งอย่าจ่ายอะไรด้วยความสุรุ่ยสุร่ายหรือจ่ายอะไรด้วยความที่แบบไม่ทันคิดก่อนอะคุณต้องตั้งสติก่อนที่จะจ่ายอะไรหรือจะทำอะไรลงไปเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องเงินนิดหนึ่งค่ะใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันค่ะเดือนนี้ มาดูค่ะจะมีตัวช่วยอะไรไหมตัวช่วยมีค่ะตัวช่วยจะมีคนเข้ามาแนะนำหรือชี้ทางให้คุณได้ตัดสินใจแล้วก็ได้ก้าวเดินออกมาจากหลุมดำหรือมุมมืดที่คุณ ตกอยู่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเดียวดายตัวคุณเองอะว้าเหว่ทั้งๆที่โลกภายนอกสวยงามมากเลยแต่คุณน่ะไม่เคยได้ออกไปดูเลยคุณไม่เคยเห็นโลกภายนอกด้วยความรู้สึกสบายใจเลยคุณมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาแต่ต่อไปเนี้ยคุณต้องตั้งสตินะคะคุณต้องตัดสินใจแล้วก็ก้าวพาตัวเองออกมาจะมีคนชักนำค่ะจะมีคนมาแนะนำคุณจะมีคนเข้ามาช่วยคุณว่าออกมาสู่โลกภายนอกบ้างมาสู่สิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณบ้างคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความ ดีงามอยู่ในตัว แต่คุณไม่ได้เอามันมาใช้ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีคนเข้ามาช่วยคุณค่ะ เขาจะดึงคุณออกมาจากหลุมมืดมุมดำมุมอับของคุณ ที่มุมโลกแคบที่คุณอยู่ เขาจะดึงคุณออกมาสู่โลกกว้าง และจะพาคุณไปสู่ความสุข และคุณจะรู้ว่าโลกกว้างข้างนอก และความสุขมันมีอยู่จริงเสมอ แต่เพียงแต่คุณลืมที่จะมองหามัน ความสุขมันอยู่รอบๆตัวคุณ แต่คุณมัวแต่คิดกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะหลุดออกจากมุมที่คุณอยู่ในโลกแคบๆตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาชักจูงทำให้คุณสดใสขึ้น และจะพาคุณไปสู่สังคมที่มีหน้ามีตา แล้วก็มีคนคอยเป็นเพื่อนคู่คิดหรือเป็นกำลังใจที่ดีให้คุณ คุณยังมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่ค่ะ ตั้งสตินะคะ สร้างความดี ทำความดีต่อไป ทำสิ่งดีงามต่อไป แล้วคุณก็จะมีสิ่งดีๆกลับมา เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ให้ผลไม่ผิดตัว ถ้าคุณออกมาแล้ว ตัวคุณก็จะลั้นลา คุณจะพบความสุขที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า ความสุขที่แท้จริงมันมีนะ และความสุขกับความทุกข์มันอยู่ใกล้กันก็จริง แต่ถ้าคุณเลือกที่จะลืมความทุกข์และมาเริ่มต้นความสุขได้ ชีวิตคุณก็จะสดใสมากเลยค่ะ เดือนนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างจะสดชื่นและสดใสขึ้น ถ้าคุณออกมาจากมุมมืดหรือโลกแคบที่คุณตกอยู่ในสภาวะนั้นได้ คุณก็จะสบายใจแล้วก็จะเปิดโลกใหม่ ทำให้คุณเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของสังคม และคุณจะพบแต่ความสุขในเดือนนี้ได้เลยค่ะ ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันให้ผลไม่ผิดตัว อันนี้ต้องเตือนกันไว้เลย เพราะฉะนั้นตั้งสติและกลับมามองดูตัวเองและสู้ต่อไปค่ะ ชาวราศีพิจิก สิ่งดีๆยังมีให้คุณเสมอค่ะ ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ก็แก้ได้ค่ะ ขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความดี จงเชื่อมั่นว่าคุณจะทำความดีต่อไป และความดีเหล่านั้นจะมารักษาคุณ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกโชคดีค่ะ